ลูกทำอะไรหรอ
ตามป๊าเข้าครัววันนี้เมนูคือ
ทำอาหาร อันนี้ทำเมนูเต้าหู้
รู้จักเต้าหู้ไหมคะ
เต้าหู้
รู้จักไหม รู้นี่เต้าหู้ราชบุรีอีกแล้วนะคะ เต้าหู้ราชบุรี วันนี้เต้าหู้ทำอะไรคะ
เราทำสามเมนูเลยหนึ่งก็คือเต้าหู้ทอดผัดพริกเกลือ
โอ้โห เต้าหู้ทอดผัดพริกเกลือ โอ้โห ฉุนอีกแล้วสิแต่อร่อย
อันนี้ไม่เคยทำนะแต่มันเคยเห็นตามร้านอาหารจีนนะมันชอบมีเมนูนี้นะ
มีนะ เต้าหู้ผัดพริกเกลือใช่ป่ะ
แล้วเราก็ไม่เคยสั่งกินด้วยนะอยากรู้เป็นไง
แต่ว่า อยากจะลองทำดูใช่ไหม
เมนูที่สองเต้าหู้น้ำแดงทรงเครื่องชื่อเต้าหู้อะไร
อุ้ยแม่ชอบกินมาก
เต้าหู้ทรงเครื่องเต้าหู้น้ำแดงเนี่ย
มันก็ประมาณเดียวกันน่ะ เต้าหู้น้ำแดงเต้าหู้ทรงเครื่องคล้ายๆกันป่ะ ทำเป็นคล้ายๆเหมือนแบบน้ำเหนียวๆเหมือนกับพวกกระเพาะปลางั้นป่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่เนื้อปูเหรอ
ใช่
แล้วอีกเมนูหนึ่งคือ
สามก็คือเต้าหู้หวานเหมือนที่เคยทำนี่ไงล่ะ
เต้าหู้หวานเอ้ยเย่ชอบกินชอบกิน โอเค ทำ3อันเลยเหรอ งั้นวันนี้ก็จะน่าเป็นเต้าหู้เลยสิ กินเต้าหู้3อัน <laughs> อะไร
เกลือกับลูกก็จะกลายเป็นเต้าหู้
ปกติก็เป็นเต้าหู้อยู่แล้วเนี่ย แป้งข้าวโพดนะคะมาแล้ว คือเดี๋ยวเราทำเต้าหู้น้ำแดงเนี่ย จริงๆแล้วเขาบอกว่าใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ใช่ไหมป๊าป๊า ก็มีแป้งข้าวโพดนี่คือขอยืมอาม่ามานะคะ
แครอท
แครอทกับหอมใหญ่เป็นหั่นเต๋านะคะ
กับหอมใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวจะหั่นเห็ดหอม
หั่นเห็ดหอม เห็ดหอมนี่แช่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เห็น
อืม
ใช่ไหมแช่น้ำไว้
ใช่ ทำไมแช่นานจัง
ทำไมแช่นานจังก็มันต้องแช่ให้ทำไมนะป๊าป๊าให้มันนิ่ม
ให้มันนิ่มอ่ะ
แล้วหั่นฝอยขนาดนี้เลยเหรอป๊าป๊า
อืม
จะได้กินง่ายๆใช่ไหม
อืม
คือมันจะเขี่ยยากอะ <laughs> เราไม่กินเห็ดหอม เราเขี่ยเอา แต่หลงมาบ้างก็ได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้ว
รสชาติเป็นยังไงเหรอคะป้ากวาง
เห็ดหอมรสชาติเป็นยังไงนัชชาถามป๊าป๊าตอบสิ
ก็เห็ดหนูชอบกินนี่ลูกแล้วก็มันก็หอมหอม
<laughs> มันชื่อเห็ดหอมแต่มันจะเหม็นนะนัชชา จะดมไหม
หอม
อ่ะให้นัชชาดม อ่ะดมสิเห็ดหอม หอมไหม
กินเหมือนเมนูที่อาม่าเคย
กินเหมือนเมนูที่อาม่าเคยทำ
แต่ป้ากวางใครบอกไม่สมชื่อสมชื่อมาก
อ๋อ เห็ดหอมก็หอมสมชื่อใช่ไหมนัชชาบอก เดี๋ยวเราจะเริ่มทำเต้าหู้ อ่ะนัชชา ลุงอู๋ถามว่าเวลาลุงอู๋ทำครัวแล้วแม่ต้องมาล้างแม่บ่นป่ะอ่ะพูดใกล้ๆไมค์
ไม่เคยบ่นค่ะ
แม่ไม่เคยบ่นเลยเหรอ
ค่ะ
ถามจริง
Yes
Yes
ทั้งคืนแม่ก็ไม่เคยบ่น
แม่ไม่เคยบ่นเพราะแม่ไม่พูดอะไรอยู่แล้วใช่ป่ะแม่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไร
ใช่ค่ะ หนูถามแต่บางทีแม่ก็บอกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วอ๋อหนูไม่เคยถามอีก
อ่ะใส่ชุด <laughs> เริ่มทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ
แต่บางทีก็รอนานนะจ๊ะ
เอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะ อันนี้จะต้องเผากระทะก่อนปะ
ไม่ต้อง
อ๋อนี่แค่ทอด
มันหอมเวอร์เลย
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะหอมได้ยังไงนะจ๊ะบอกกินหอมแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหอมตั้งแต่
ยังเดี๋ยวส
แบบว่ามีความหอิมเวอร์
น้อยอ่ะน้อยป่ะ
อ้าวเหรอ
แต่ไม่ได้กินกันแค่2 คนเองอ่ะวันนี้พี่พิมพ์ก็ไม่อยู่ด้วย
พี่พิมพ์ไปกระถิน
พี่พิมพ์ไปทอดกฐินนัชชาทอดกฐินรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะแต่ว่าหนูเคยไปอยุธยานะคะไปป้อนอาหารป่า
ไปป้อนอาหารปลาถืออยุธยาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้านเราก็มีนี่ปลา
นั่งรถไฟ
อ๋อที่ไปขี่ช้างด้วยป่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูเสียใจหนูไม่ได้ขี่ช้างแต่ว่าเห็นเขาอ่ะนั่งช้างแบบว่ามีความสุขมากแล้วช้างก็ใส่ชุดด้วยน่ารักมาก
ช้างใส่ชุดด้วย
ช้างมันใส่อะไรไม่รู้ที่มันติดข้างหลัง
อ๋อให้คนนั่งไงใช่ไหม อ่ะโอเค
เหมือนหมาใส่
เดี๋ยวเราจะไปดูป๊าป๊าก่อนนะคะลุงอู่เขาจะทอดเต้าหู้แล้วนะชา
เต้าหู้ยี้เหรอ
ไม่เต้าหู้ยี้ไม่ยี้อันนี้เต้าหู้แผ่นขาวราชบุรีนะคะซื้อมาจากตลาดเตาปูนนะแต่ว่ามันจริงๆแล้วคือเป็นเต้าหู้ราชบุรีนะคะนี่เวลาที่จะหั่นน่ะเราไม่ได้หั่นให้มันคมๆเราจะใช้บีเอาพอบีอ่ะข้างๆมันจะเป็นกระยุกกระหยุยแบบนี้เวลาทอดแล้วอ่ะ texture มันจะอร่อยมากกรอบๆเตรียมตัวหลบเดี๋ยว
เตรียมตัวรอ เพราะน้ำมันเยอะ
ขอยืดไม้เซลฟี่ไปเอ้ยนี่ยืดได้แค่นี้เหรอป๊าป๊า
เออ
อ่ะโอเคอ่ะ
เตรียมตัวนะ
วาย <laughs>
รองเท้า
ตอนนี้พวกเรายืนกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อยู่ห่างจากกระทะพอสมควรนัชชากลัวน้ำมันกระเด็นขนาดหนักดูไปแอบตรงนั้นเลยมันไม่กระเด็นมาตรงนี้ลูกหนูยืนตรงนั้นก็ได้เนี่ยยืนตรงนั้นนี่นะคะเต้าหู้ทอดก็คือป๊าก็เลยเอาอันนี้ปิดไว้เพราะว่ากลัวมันกระเด็นใช่ไหม
ดูรอบเตาเห็นไหม
โอ้โห มันน้ำเยอะมันก็เลยกระเด็นใช่ไหม
ใช่
หรือว่าจะเป็นเต้าหู้น้ำเยอะ
เป็นเต้าหู้น้ำเยอะไม่ใช่เต้าหู้แผ่นเหรอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนในเต้าหู้ทรงเครื่องหรือเต้าหู้น้ำแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เต้าหู้หลอดตามน้ำตลาดนะ
เต้าหู้ขาวเขาเรียกว่าเต้าหู้ไข่
แต่เราใช้เต้าหู้เนี้ยลองดู
ลองดู
เพราะเราชอบเต้าหู้ราชบุรีเป็น
ใช่เราชอบกินเต้าหู้ราชบุรีมากอ่ะดูนะ
ปกติอยู่แล้ว
ถ้าคนชอบมากเลยเหรอ
คะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ใช่แล้วค่ะมะกอกชอบมากเลยค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติก็เหมือนเต้าหู้เลยค่ะ
หนูไม่เคยกินเต้าหู้อ่ะเคย
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยววันนี้ได้กิน
กินแต่น้ำมันอ่ะ
น้ำมัน
น้ำเต้าหู้ที่มันจะมีเครื่องเยอะๆ
อ๋อเต้าหู้ทรงเครื่องเนี่ยแหละอ๋อหนูไม่ได้กินตัวเต้าหู้แต่กินตัวเครื่องมันน่ะเหรอ
เนี่ย
ใช่หนูกินแบบว่าที่มันเป็นแบบว่ามีน้ำแล้วก็มี
อ๋อ
แม่อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
เครื่องปรุงเยอะๆอ่ะ
นี่ทอดไฟแรงนะแล้วเนี่ยพวกเศษๆพวกเนี้ยมาแตกๆมันเนี่ยดีมากมันจะกรอบ
อร่อยมันจะกรอบๆไอ้พวกที่มันแตกๆอ่ะใช่ไหม
ก็จริงหรือ
จริง เนี่ยโอ้ยน่ากินอย่างเงี้ยเราทอดไฟแรงเหรอป๊าป๊าแต่ก็ต้องทอดนานเหมือนกันนะใช่ป่ะ
ไปเลยได้กรอบนอกนุ่มใน ใช่
อ่ะ
ประมาณนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้ก็ทอดมาระยะหนึ่งนะคะสุกกรอบแล้วเหลืองกรอบแล้วจะขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้ฟูกรอบน่ากินเชียว
เมนูแรกทำเต้าหู้ อะไรหวานก่อนไหม
เต้าหู้หวานโอเคก็เอาน้ำร้อนมา
เต้าหู้หวาน แต่ที่เคยทำไปแล้วเนี่ยวันนี้จะเปลี่ยนใหม่นะ
ทำไมอ่ะ
ก็ลองดูไงให้มันแบบว่า
แล้วมันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ใช้น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ปี๊บ ละลายน้ำนิดนึง
น้ำตาลมะพร้าวอะเนาะ เอ๊ะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันไหมเหมือนกันละเนาะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เอามาละลายน้ำร้อน
น้ำตาลมะพร้าว
คราวที่แล้วเราใช้น้ำตาลทรายใช่ไหม
ใช่
<laughs> พี่ออกไหมเนี่ย
ทุกคนค่ะ
อะไรคะเด็กอะไรเด็ก
เมนูแรกลุงอู่ทำเมนูโปรดป้ากวาง
เต้าหู้หวาน ต่อไปใส่น้ำมันงาเข้าไปก่อนนะคะ เริ่มแรกใส่น้ำมันงาก่อน
แล้ววันนี้เราใส่เห็ดหอมไปด้วย
ใส่เห็ดหอมลงไปด้วย
เพราะว่ามีเห็ดหอมเยอะ
แต่เราไม่กินนะ อ๋อให้ป๊าป๊ากินไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์ก็ได้
ไม่เป็นไรแม่เขี่ยออก
ดูดิเห็ดหอมเยอะมากเลยเนี่ย
เห็ดหอมเยอะเวอร์เกิน
ให้รสชาติมันมีมิติเพิ่มขึ้นไงเข้าใจไหมมีมิติของเห็ดหอมขึ้นไปหน่อย
หรอ จริงหรอ
ขาว
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรดี
ใส่อะไรดีเชฟถาม
พริกไทยไปหน่อยปกติเขาแล้วก็ไม่ใส่พริกไทยนะ
นี่เชฟมั่วๆไงไม่รู้นี่สูตรใหม่เลยใช่ไหมจะอร่อยไหมอ่ะโอ้โห
ส่วนใหม่
ฉุนแน่นอน
พริกไทยแล้วก็เอาซอสเห็ดหอมนี่
ซอสเห็ดหอมนะคะซอสเห็ดหอมนี่นะคะ
ซีอิ๊วดำเหรอ
ไม่
เป็นเหรอจ๊ะ
เต้นรออ่ะเต้นเต้นนี่มีเด็กเต้นรอ โอ้ย
แล้วก็ใส่
ใส่น้ำตาลที่ละลายไว้เมื่อกี้ยัง
น้ำเห็ดไปนิดนึง
ใส่น้ำเห็ดน้ำเห็ดคือที่ให้แช่เห็ดหอมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
น้ำแช่เห็ด ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บที่ละลายไว้ คือเต้าหู้หวานรสชาติมันต้องหวานเค็มถูกไหมมีความหวานมีความเค็ม เคี่ยวให้มันงวด
สามารถใส่ต้นหอมไปได้
ใส่ต้นหอมลงไปด้วยมันจะดีเหรอ
ดีได้หมดแหละ
ไม่รู้อ่ะใส่ไปมันมีผักเหลือๆในตู้ก็ใส่ไปขึ้นเครื่องลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่าแล้วจะคลุกได้ยังเนี่ยน้ำงวดมากแล้วค่ะป๊าป๊า
แล้วก็เต้าหู้
เอาเต้าหู้
เอาแค่ไหนดีคะ
เดี๋ยวนะคะเต้าหู้
ไอตอง
ไม่รู้ว่าเอาแค่ให้เหลือทำเมนูอื่น
อุ้ยเยอะไปหน่อยปะ
ตายแล้วแล้วเหลือนิดเดียวดูดิเดี๋ยวจะทำอีกตั้ง2 อันเหลือแค่นี้เอง นี่ใส่ไปเพียบเลยดู
จานค่ะจานจาน
เยอะไป จานนะชายหยิบจานมาเร็วนี่ก็สุกแล้วนะคะเรียบร้อยทำไมมันเร็วจังน่ะ หุยน่ากินน่าจะดีคือปกติเต้าหู้หวานเราจะหน้าตาสีเดียวไม่มีเขียวไงอันนี้ใส่ผักเขียวๆไปให้มันดูแบบมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ชิมไหมชิมเลยไหมหรือไม่ต้องชิม
แล้วก็โรยผักชีไปนิดนึง
นี่เรียกโรยเหรอเพียงผักชีลงไปหนึ่งก้าน
อ่า
เมี่ยงผักชี
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เลย
ชิมเลยอ่ะแม่ชิมได้เลย
ชิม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 
อ่ะช้อนนี้ก็ได้อ่ะ
ชิมชิมชิม ชิม นี่อ๋อ อร่อยมาก
อร่อยกว่าปกติไหมล่ะ
ไม่ เอ๊ะไม่แน่ใจต้องกินอีกอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ มันจะมีมิติเพิ่มขึ้นไงมีมิติของเห็ดหอมของผัก
ถ้าเหมือนไม่มีอะไรปกติอ่ะ
ของ มันจะ
มันหวานหวานเค็มๆเฉยๆใช่ป่ะ
เด็กๆปกติก็อร่อยแต่มันจะเป็นรสชาติของเด็กๆไง
อันนี้มันก็มีมิติขึ้นจริงอร่อยมากค่ะอร่อยมาก
นัชชามาชิมเร็ว
แล้วชอบกินเป็นไหมเต้าหู้มาชิมเราเอาช้อนมา
ไหนเนี่ย
นี่
อืมอร่อยมาก
หนูลองนิดเดียวก่อน
เอานิดเดียวเหรอเอาชิ้นเล็กๆใช่ป่ะอ่ะเอาชิ้นเล็กๆอ่ะ
หันหน้ามาสิเป็นไง
เคี้ยวก่อนสิทำงี้แล้วยังไม่เคี้ยวเลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม อ่ะสัมภาษณ์อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลย
รสชาติเป็นยังไงคะมีมิติอะไรบ้าง
มีความเค็มหวานกำลังดี
กำลังดีมีพริกไทยปลายลิ้นด้วยเพราะว่าปกติเราไม่ได้ใส่พริกไทยใช่ไหมคราวนี้ใส่มันก็อร่อยอร่อยดีเยี่ยม
อ่ะเมนูต่อไป
อ่ะเราก็ปรับปรุงเขาเรียกว่าปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆใช่ไหมป๊าป๊า
ที่นี่มีแก้วน้ำไหมคะ
อ่ะต่อไป เจ้าน้ำไปเอาข้างนอกเลยค่ะอันนี้
เมนูต่อไปทำอะไรดี
ไปเอาข้างนอกเลยลูกเมนูต่อไปทำอะไรคะ
น้ำแดงแล้วกัน
เต้าหู้น้ำแดง
คือส่วนเครื่องปรุงคล้ายๆเดิมไม่ต้องตกใจนะ
ฮะ
คล้ายๆเดิมน้ำมันงาก่อน
คล้ายๆเดิมก็คือใส่น้ำมันงาไปก่อนใช่ไหม
อืม
นี่เราเหลือเมนูเต้าหู้น้ำแดงกับอะไรนะป๊าป๊าลืมไปละผัดพริกเกลือแต่ว่าเธอเหลือเต้าหู้แค่นี้เองนะป๊าป๊า
ผัดพริกเกลือ อุ้ยทำไงดีอะ
ผัดพริกเกลือไม่พอแน่เลยอ่ะ มันเหลือน้อยมากเลยอ่ะ
เออเมื่อกี้มันพวดไปหน่อยนะ
ใช่
อ๋อเต้าหู้ตอนแรกนึกว่าเยอะแต่จริงๆน้อยนะ
พอทอดแล้วมันหดไง
อืม
จริงๆต้องซื้อมามากกว่านี้เพราะว่าทำตั้ง3เมนู อ่ะ
อันนี้เป็นสูตรตามจินตนาการนะเราใส่เบคอนไปหน่อย
ฮะ
ทั่วไปอาจจะไม่มีแบบนี้อ่ะ
ใส่เบคอนจริงเหรอ
อืม
ใส่เบคอนไปผัดกับน้ำมันงานะคะ
เบคอนแล้วก็เห็ดหอม
เห็ดหอมนะคะ
แล้วก็มีอันนี้คือ
คือผักก็คือ
หอมใหญ่กับแครอท
หอมใหญ่แครอทหั่นเต๋า
เจ๊หน่อย
ใส่เครื่องปรุงก็จะคล้ายเดิมมี
เครื่องปรุงนะคะก็จะมี
เอาเป็นเนี่ยการซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก่อนนะ
เอางง เอาเป็นงี้ละกันซีอิ๊วขาวเห็ดหอม แล้วก็ซอส
แล้วก็
ไม่ใช่อีกขอโทษอะไรอะ
ซอสเป็นในนี้กัน
ซอสหอยนางรมนะคะ
ซอสเห็ดหอมก็ได้ซอสหอยนางรมก็ได้แล้วแต่เลย
มันเหมือนกันใช่ป่ะ
มันก็จะมีกลิ่นที่ แปลว่าซอสเขาเรียกอะไรซอสเห็ดหอมมันจะมีกลิ่นที่โดดขึ้นมานิดนึง
แล้วก็เลยใช้ซอสหอยนางรมมาหรอ
ซอสเห็ดนางรมกลิ่นมันจะ plain กว่าสำหรับปลานะ
กลิ่นโดดแปลว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวยังลืม
ยังเอ๊ะ
ใส่แล้วยังย่างเลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
ความหวานใส่น้ำตาล นี่ไปหน่อยน้ำตาลมะพร้าวนะ
อ่ะแล้วไม่ต้องละลายเหรอ
ไม่ทันแล้วลืม
ตายแล้วเอา แล้วมันจะละลายไหมเนี่ยดู
นี่นะคะมันเป็นแบบ
บี
เบบี้เอาเบบี้ในกระทะ
ก็ควรจะละลายก่อนนะฮะ
ใช่เมื่อกี้ทำเต้าหู้หวานยังละลายก่อนเลยแล้วนี่ไม่ละลาย
นี่ไงบีได้ แต่ว่ารสมันยังอ่อนไปหน่อยเอาใส่เหล้าจีนไปหน่อยเหล้าจีน
ใส่เหล้าจีนอันนี้เป็นเมนูอาหารจีนเนาะใส่เหล้าจีนน่าจะดีไว้ เยอะไปปะ
เยอะไปหน่อยนะ
นวดอ่ะ
น้ำมันงายนิดนึงให้มันหอมหน่อยเมื่อกี้มัน
น้ำมันงา
กลิ่นมันเจือจางไปหน่อย แม่แป้งข้าวโพดละลายน้ำให้นิดนึง
แป้งข้าวโพดละลายน้ำนี่นะคะแป้งข้าวโพดที่เมื่อกี้ขอมาเอาเท่าไหนอะป๊าป๊า
อันนี้น้ำเห็ด
น้ำเห็ดว้ายกระเด็นออกหมดเลยจ้า
ดูรองเท้า
ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วนะ
แล้วก็
แต่ว่าน้ำยังน้อยอยู่บ้างต้องใส่น้ำกว่านี้อีกป่ะ
เราจะใส่ปูนิดนึง
ใส่เนื้อปูด้วยเย้นี่กันเชียงปูนะคะกันเชียงปูเอาไม่ใช้โรยเอาเหรอเอาผัดลงไปเลยเหรอ
ผัดนิดนึง
อ๋อโอเค
แค่นี้พอ
วิขายแพงป่ะเนี่ยให้แค่นี้เอง ร้านนี้
อ้าวลูกหนูกินได้เหรอ
ร้านลูกโอ
<laughs>
แล้วเราต้องใส่น้ำแป้งไอแป้งข้าวโพดเมื่อไหร่คะ เรานึกว่าปรุงตั้งแต่ทีหลังไม่งั้นเดี๋ยวมันคนๆแล้วเนื้อมันจะแหลก
ก็อย่าให้แหลกๆนะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ให้เนื้อมันแหลกๆอ่ะให้เนื้อมันแหลกๆให้เนื้อมันแหลก
ใส่รองเท้าคู่เดิมคู่ใจ
ว่ายังคนไม่ทั่วเลย
ๆอุ้ย
อ่ะ คนยัง
คนไปมา
คนไปไหมอ่ะ
คนไปมาก
คนไปมากขอโทษต้องใส่น้ำเพิ่มป่ะ มันไม่ค่อยมีน้ำเลยอะป๊าป๊าเราว่าเธอต้องใส่น้ำเปล่าลงไปอีกนะ
เดี๋ ยวดูก่อน
เราเห็นที่เขาทำมันเป็นน้ำเลยอะ
ใช่ใช่ไม่เราไม่ชอบแบบน้ำเหลวๆนั้นนะเราเป็นแบบคลุกคลิก แต่นี่ก็เหนียวไปเดี๋ยวใส่น้ำ
อ๋อ นี่ทำงานใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปนะคะ เนี่ยมันต้องเป็นน้ำแบบนี้เนาะ หน้าตาดีแล้วป๊าป๊า
อ่ะแม่ชิมดู
แต่ดูข้นมากใช่ป่ะ
อืม
ไม่แน่ใจอ่ะ มันก็เหมือนอร่อยแล้วนะ มันก็เหมือนอร่อยแล้วนะ อร่อยไหม โอเคแล้วเนาะ
อืมหอมมาก
อร่อยนะหอมอร่อยละเนี่ยกินกับเต้าหู้พอดีเลยมันเข้มข้นอยู่ตอนนี้
ตรงเต้าหู้มีใส่หมดเลยนะ
เต้าหู้อ้าวตกลงไม่ทำเต้าหู้ผัดพริกเกลือแล้วเหรอ
มันไม่พอไหมเนี่ย
มันไม่พอเต้าหู้ก็นี่เหลือก็น้อยมากแล้วเนี่ย โอเค โอ้ย น่ารับประทานอีทอีท โอ้โหน่ากิน ว้าวต้องโรยพริกไทยนิดนึงปะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วต้องโรยนี่ด้วยนะอ๋อต้นหอมเอ้ยไม่ใช่ผักชีใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ต้องโรยผักชีด้วยนี่ โอ้โหเอ้ยน่ากินมาก ใส่พริกไทยค่ะ เอา
อ่ะ
เนี่ยไม่หั่นเหินเลยวางมันเป็นต้นเลยป๊าป๊า
อ่ะสไตล์ป้าไงแบบนี้
โอเคเสร็จแล้ววันนี้เลยลดเหลือ2เมนูนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเต้าหู้ไม่พอเต้าหู้อ้าวแล้วอุตส่าห์สับกระเทียมไว้เก็บไว้วันหลังเหรอ
อืมจริงๆวันนี้ตั้งใจจะทำเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะ
เป็นเมนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปแถมดันไปแถมไอ้นี่ให้แม่เต้าหู้หวาน
เต้าหู้หวานเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำแล้วดันทำเต้าหู้หวานแล้วใส่ไปซะเยอะเลย
อืม ทำไงดีอ่ะ
ก็เลยอดกินเต้าหู้ผัดพริกเกลือกินเต้าหู้หวานแทนแต่เต้าหู้หวานก็คือเป็นสูตรใหม่ด้วยนะน่ากินสุด นี่เต้าหู้น้ำแดงน่าอีทอีทรับประทานมากเลยนะคะนี่ น่ากินมากเลยก็คือเป็นเต้าหู้หวานที่แบบว่าใส่เครื่องแน่นๆมีส่วนมากจะเป็นเห็ดหอมมีปูด้วยแล้วก็มีผักนะคะนิดหน่อย ส่วนอันนี้เป็นเต้าหู้หวานเวอร์ชันใหม่เรียกว่าตั้งชื่อแล้วเต้าหู้หวาน plus plus ก็คือมันมีใส่เห็ดกับใส่อะไรนะ
ครับ
อย่างอื่นลงไปด้วยผักต้นหอมผักชีอะไรพวกนี้ก็เลยเป็นเต้าหู้หวาน plus ถ้าเต้าหู้หวานปกติที่เคยทำอ่ะก็คือมันจะไม่มีผักไม่มีเห็ดใดๆใช่ไหม
ตรงมีเครื่องดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหมรสชาติอร่อยเหมือนไม่แน่ใจเลยว่ามันอร่อยเหมือนเดิมนะสำหรับเราอ่ะใกล้เคียงมากแต่เครื่องพวกนี้เราไม่กินเลยไงเราก็เขี่ยทิ้งออกฉะนั้นสำหรับเราอ่ะมันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะ นี่แล้วก็ กินแต่เต้าหู้เครื่องเขี่ยออก ต่อไปชิมเต้าหู้น้ำแดงนะคะขอตรงที่มีปูด้วยได้ไหมอยู่ตรงไหนอะปู
แต่มันมีกลิ่นหอมลึกล้ำมากเลยนะคุณแม่ลองเนี่ยลองดู
อะไร อันนี้เหรอ
ใช่มันมีทั้งเหล้าจีนทั้งน้ำมันงาทั้งกลิ่นปูก็ออกนะกลิ่น
นี่นะ
เบคอน
คำนี้จะมีเต้าหู้ปูเบคอนใส่ผักด้วยอุ้ย พริกไทยเป็นก้อนเลยอ่ะเดี๋ยวนะคนก่อนไม่อย่างนั้นอ่ะ
คนคนคน
แย่แน่พริกไทยเป็นก้อนเลยนะคะ อ่ะ
เต้าหู้หวานพัดได้กี่คะแนน
10เลยให้ไป10เลยจ้าดีใจไหม อ่ะนี่นะคะ คำนี้มีเต้าหู้เบคอนปูและผักด้วยอ่ะเอาแครอทใส่ไปด้วยคำใหญ่มากเลยแบบนี้ อ่ะ ทำไงก็เหนียวเคี้ยวก่อน อร่อย อร่อยเลย
บรรยายเป็นไงบ้าง
มัน หอมอ่ะ พอมันมีเบคอนมันก็จะหอมๆใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ซอสมันก็คือเข้มข้นกลมกล่อมมากอ่ะออกเค็มๆหน่อย แต่ว่ารสชาติดีกลมกล่อม
แล้วความเป็นเต้าหู้แบบนี้มันเข้าไหมกับเต้าหู้น้ำแดงแบบนี้
เข้านะเข้านะ
ไม่ต้องเป็นเต้าหู้หลอดก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องเต้าหู้หลอดก็ได้ แต่ว่า
คือป้าไม่ชอบกินเต้าหู้ทรงเครื่องตามร้านทั่วไปที่มันมีหมูสับข้าวโพดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมอ่ะ เราก็ชอบนะ
เหรอ
ปาไม่ชอบใช่ไหมปาชอบสไตล์นี้เนี่ยสไตล์จีนๆ
อืม
อืม แต่ว่า เต้าหู้เนี้ย พอมาทำแบบนี้มันจะเหนียวนิดนึงนะหรือว่า
เหรอ
ใช้เต้าหู้อ่อนน่าจะดีกว่า
เดี๋ยวขอหน้าลองดู แต่ปาว่าซอสโอเคนะมันมี
ซอสดีมาก
มิติเยอะมากเลย มีมิติของเห็ดหอมของน้ำมันงาของเหล้าจีนของปู
ซอสดีมากแต่เราว่าเต้าหู้อ่ะมันพอทอดกรอบแล้วพอมันเอาน้ำราดแบบนี้มันก็จะเหี่ยวใช่ไหมเสร็จแล้วมันเหนียว แต่ว่าเหนียวไม่มาก เพราะว่าเราทอดไว้กรอบนะ แต่ว่าถ้าต้องรีบกินนะถ้าทิ้งไว้อะเราว่าไม่อร่อยละ อาจจะเป็นเหตุผลที่เราใช้เต้าหู้ไข่อ่ะเพราะว่ามันจะ เอาน้ำราดแล้วมันก็จะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ปาว่าปาชอบเต้าหู้นี้มากกว่านะ
จริงเหรอ
มันกรอบเต้าหู้แบบนั้นมันจะไม่กรอบเลยไง
มันจะนุ่มเลยอ่ะ
อันนี้มันจะกรอบมาก อืมกรอบเลยนะ
ก็กรอบอ่ะมันมีเหนียวนิดนึง มันความขัดแย้งมันเกิดขึ้นอันนี้เหรอเอาไป8ทำไมไม่เต็ม
อันนี้กี่คะแนนครับ อืม
เพราะถามทำไมไม่ได้เต็ม มันทำไมอ่ะ ควรจะเต็มป่ะ เราไม่ค่อยชอบรสชาตินี้อ่ะ
มันขาดอะไรไปอ่ะ
มันไม่ขาดมันอร่อยแล้วแต่เพียงแต่เราไม่ได้ชอบเมนูนี้ อ่ะ9 9 9เต้าหู้หวานให้10โอเคป่ะโอเคไหมไม่โอเค
อืม
<laughs> โอเคค่ะก็อร่อยลองทำตามดูได้เป็นเมนูในจินตนาการมา
เดี๋ยวนะแล้วน่าจะหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้พอทำกับข้าวเสร็จอะวิ่งหนีหายไปเลยสงสัยกลัวต้องโดนชิมเต้าหู้ป่ะ
เฮ้ย
เต้าหู้อร่อยจะตาย
ไม่ทำมากินเนี่ยมันหายไปหรือยัง
ยังเขาชิมแต่อันนี้
อืม
แล้วเขาก็บอกอร่อยนะแต่พอแบบยกจานออกมาเขาวิ่งปูดลงไปข้างล่างเลยเรียกไม่ทันโอเคงั้นลากันไปก่อนนะคะกับเมนูเต้าหู้บ๊ายบาย